โซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนงานสแตนเลสและก็งานอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเราจะแยกชัดเจนออกมาจากงาน เหล็กนะครับ แยกชัดเจนไม่ว่าเครื่องใช้เครื่องมือนะเครื่องมือนะช่างนะครับ วัสดุนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ทำเกี่ยวกับงานสแตนเลสหรืองานอลูมิเนียมเนี่ยเราจะไม่ใช้รวมกันกับที่ใช้กับเหล็กนะครับ เพราะโซนเหล็กก็คือเหล็กเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนสแตนเลสเพราะงั้น ไม่ว่าพนักงานนะครับ ไม่ว่าพนักงานไม่ว่า เครื่องมือที่ใช้พนักงานที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ทุกอย่างแยกกันหมดชัดเจนแยกกันออกมา เพราะโซนนี้ก็จะเป็นโซนสแตนเลสและอลูมิเนียมนะครับ โซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนงานเหล็กนะครับ งานเหล็กเครื่องใช้เครื่องใช้ ไม่ว่าเครื่องมือพนักงานนะครับ ทุกคน อุปกรณ์ที่ใช้เครื่องมือที่ใช้พนักงานที่ใช้ก็แยกส่วนกันมาอีกครับ เพื่อให้ชิ้นงานที่ออกไปได้คุณภาพจริงๆไม่มีเศษ เหล็ก ไปโดนเศษสแตนเลสได้นะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดพื้นผิวที่เป็นสนิมนิดๆได้แต่จะไม่กินเนื้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ทำเกี่ยวกับ เหล็กทั้งหมด ไม่ว่าพนักงานไม่ว่าเครื่องมือนะครับเราจะใช้เป็น แยกส่วนกันมาเป็นของเหล็กนะครับ นี่กำลังขึ้นงานเหล็กไม่ได้อ้อนอยู่นะครับ นี้นะครับจะเป็น โรงสีเราจะทำเกี่ยวกับงานสีวันนี้พนักงานสีจะน้อยหน่อยเพราะออกนอกเยอะมากงานเก็บสีข้างนอกวันนี้ช่วงนี้เยอะเพราะงานติดค่อนข้างเยอะ งานติดข้างนอกเยอะมาก นี่ก็จะเป็นงานเก็บสีโซนเก็บสี เราก็จะแยกกันชัดเจนนะครับ JS อัลลอย หลังจากโซนทำสีแล้วนะครับ ออกจากมาแผนกสีนะครับแผนกสีเสร็จแล้วเราก็จะมาแผนก พ่นนะครับนี่ก็จะพ่น ทั้งวันเหมือนกันนะงานพ่นจะเยอะมากเหมือนกัน นะครับจะเป็นงานพ่นทั้งหมดนะครับฝั่งนี้นะครับจะใช้สำหรับพ่น สังเกตนะห้องเราจะสะอาดมากเราจะทำความสะอาดให้ทุกเช้าพนักงานต้องทำความสะอาดก่อนทุกวัน เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ เกล็ดเม็ดฝุ่นเม็ดอะไรมันขึ้นไปโดนกับวัสดุ ชิ้นงานได้นะครับ